สวัสดีครับนักเรียนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับเราก็ จะมาเรียนกันเรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับโดยการใช้สูตรนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ จากรูปนี้นะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีความกว้าง 3 หน่วยนะครับและก็มีความยาว 3 หน่วยนะครับแล้วก็มีความสูง 5 หน่วยด้วยกันนะครับรูปทรงนี้จะมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะมาหา ปริมาตรของ รูปทรงนี้ ชั้นเดียวก่อนนะครับดูว่าแค่1ชั้นมีปริมาตรเท่าไหร่ก่อนนะครับ ก็จะดึงชั้นล่างสุดออกมานะครับ จะสังเกตว่าชั้นล่างสุดเนี่ยถ้านับจำนวน รูปทรงที่เป็นลูกบาศก์เล็กๆนะครับจะมีปริมาตรทั้งหมด 9 ลูกบาศก์หน่วยด้วยกันนะครับ ซึ่งนอกจากวิธีการนับแล้วเรายังหาปริมาตรได้โดยการนำความกว้างนะครับไปคูณกับความยาวได้ด้วยนะครับ ซึ่งความกว้างก็คือ3นะครับความยาวก็ 3 เหมือนกันนะครับนำ3มาคูณ3ก็ได้ 9 ลูกบาศก์หน่วยเช่นเดียวกันนะครับ ปริมาตรแค่1ชั้นนะครับมีปริมาตร 9 ลูกบาศก์หน่วยนะครับแต่รูปทรงของเรานะครับมีการวางซ้อนกันทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ5ชั้นก็คือความสูงเท่ากับ 5 หน่วยนั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าเราอยากรู้ว่าปริมาตรทั้งหมดมีปริมาตรเท่าไหร่เราก็นำปริมาตรที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับก็คือชั้นแรก หาได้ 9 ลูกบาศก์หน่วยนะครับมีทั้งหมด 5 ชั้นก็เอา 9 ไป คูณกับ 5 นะครับก็คือคูณกับความสูงนั่นเองนะครับเราก็จะได้สูตรการหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากว่า ความกว้างคูณความยาวและก็คูณความสูงนะครับ เราก็แทนค่าลงไปในสูตรการหาปริมาตรนะครับ ก็จะได้ 3 คูณ 3 แล้วก็คูณ 5 นะครับ คำนวณได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย3คูณ3ได้ 9 นะครับเอา 9 ไปคูณ 5 9คูณ5ได้ 45 ลูกบาศก์หน่วยนะครับ นี่ก็เป็นสูตรการคำนวณหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นักเรียนต้องจำนะครับสูตรก็คือ ปริมาตรเท่ากับความกว้างคูณความยาวและก็คูณความสูงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ความรู้เรื่องการหาปริมาตรโดยการใช้สูตรในการ หาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะครับ จากรูปนะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ที่มีความกว้าง 3 หน่วยนะครับ ความกว้าง 3 หน่วยนะครับ ความยาว 4 หน่วยนะครับ แล้วก็ความสูง 5 หน่วยนะครับ ใช้สูตรการหาปริมาตรคือความกว้างคูณความยาว และก็คูณความสูงนะครับ นักเรียนก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ 3 คูณอยู่กับ 4 แล้วก็คูณ 5 นะครับ คำนวณหาคำตอบครับได้เท่าไหร่เอ่ย นำ3มาคูณ 4 ได้ 12 นะครับ จากนั้นก็เอา12 ไปคูณ 5 12 คูณ 5 ได้ 60 ลูกบาศก์หน่วยนะครับ ก็ได้คำตอบของปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยม ทรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอีกหนึ่งข้อนะครับ รูปนี้นะครับ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็มีความกว้าง 5 เซนติเมตร มีความยาว 10 เซนติเมตรนะครับ และก็มีความสูง 8 เซนติเมตรนะครับ รูปทรงนี้มีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ เราก็ ใช้สูตรในการคิดคำนวณนะครับ ปริมาตรเท่ากับความกว้างคูณความยาว คูณความสูงนะครับแทนค่าลงไปเลยนะครับ กว้าง 5 ยาว 10 สูง 8 นะครับ ก็จะได้ 5 คูณ 10 แล้วก็คูณ 8 นะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ เอา 5 ไปคูณ 10 ก่อนเนาะ5คูณ 10 ได้ 50 นะครับ จากนั้นเอา 50 ไปคูณ 8 นะครับ ได้เท่าไหร่ 50คูณ 8 ได้ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เราก็ได้คำตอบของ ปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่นักเรียนต้องการหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนสามารถใช้สูตรการหาปริมาตรได้นะครับ ก็คือสูตรการหาปริมาตรก็คือความกว้างคูณความยาว และก็คูณความสูงนะครับ ถ้านักเรียนนำสูตรนี้ไปใช้นักเรียนก็จะหาปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมได้ถูกต้องนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ